กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นำโดยนายไพรัตน์สุทธิพล ผู้อำนวยการส่วนป้องกันและปราบปรามทางทะเล เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุม และเจ้าหน้าที่ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ร่วมกันจับกุมตัวนายทิติพงศ์อายุ สามสิบเอ็ด ปี ข้อกล่าวหาว่าค้าและมีไว้ในครอบครองซึ่งสัตว์ป่าคุ้มครอง หรือซากสัตว์ป่าคุ้มครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต ตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พร้อมตรวจยึดของกลางทั้งหมดจำนวน สามร้อยเจ็ด ชิ้น ได้แก่ปะการังแข็งจำนวน สองร้อยสิบหก ชิ้น กะละปังหาจำนวน เจ็ด ชิ้น ดอกไม้ทะเล เก้า ชิ้น และซากปะการังจำนวน เจ็ดสิบห้า ชิ้น โดยจับกุมได้ที่บ้านพักแห่งหนึ่ง ในพื้นที่แขวงแสนแสบเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานคร ตามที่พลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้มอบนโยบาย แผนปฏิบัติการป้องกันปราบปราม การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงได้ดำเนินการสืบสวนปราบปราม ผู้ที่มีพฤติกรรมลักลอบค้าสัตว์ป่าคุ้มครองในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จนกระทั่งสามารถติดตามจับกุมตัวนายทิติพงศ์พร้อมกับของกลางดังกล่าวไว้ได้ทั้งหมด โดยนายทิติพงศ์ให้การว่าปะการังดอกไม้ทะเลของกลางที่อยู่ภายในบ้านทั้งหมด สั่งซื้อมาจากทางอินเทอร์เน็ต เพื่อที่จะนำมาเพาะเลี้ยงเป็นงานอดิเรก และเมื่อเลี้ยงจนมีขนาดใหญ่ขึ้น จึงได้ประกาศขายโดยลงภาพและข้อความโฆษณาผ่าน เฟซบุ๊ก ให้กับผู้ที่สนใจ ในราคาชิ้นละ หนึ่งร้อย จนถึง หนึ่งพัน บาท คิดตามขนาดและความสวยงาม โดยไม่มีหลักฐานการได้รับอนุญาตให้ครอบครอง หรือค้าจากทางราชการแต่อย่างใด